มาเฟีย&เมียเชลย บทประพันธ์ของ ช่อชมพู ตอนที่สองทับหนึ่ง ตอน ข้อตกลงของสองเรา ราฟาเอลปล่อยให้ไลลาอยู่ในเคบินเรือเพียงลำพัง ตัวเขา ออกมาข้างนอก นั่งเอนหลังอาบแดดเล่นอย่างสบายอารมณ์ แม่สาวคนนี้ตรงสเปคถูกใจเขาทุกอย่าง เสียอย่างเดียวคือท่าทางจะพยศไม่เบา แต่ก็ทำให้เร้าใจดีไม่น้อย หากคิดจะปราบพยศเธอให้ศิโรราบ ผู้หญิงที่เขา พบเจอส่วนมาก จะเข้ามาหาเขา เพราะอยากเกี่ยวดองกับตระกูลมาเซียอาโน และชอบอำนาจได้เงินตาของเขา ไลลา ต่างจากผู้หญิงพวกนั้น เธอถูกนำตัวมาโดยไม่เต็มใจ ปู่ของเขา ส่งคนไปนำตัวเธอมาจากเรือโดยสาร โดยลอบวางยานอนหลับในอาหาร พอไลลาหลับ ก็เข้าไปจัดการขนข้าวของและพาลงเรือมาส่งให้เขาที่เรือยอชต์ส่วนตัวลำนี้ ท่านฟองซัวสั่งให้พวกเราสองคนนำตัวผู้หญิงคนนี้มามอบให้คุณราฟาเอลครับ ท่านบอกว่าให้เอากระเป๋าและข้าวของส่วนตัวของเธอมาด้วย ลูกสมุนสองคนจากแก๊งเลโอปัสคานทำงานได้อย่างเรียบร้อยตามคำสั่ง ร่างของนางแบบสาว ถูกจับมัดมือมัดเท้าเอาผ้ามัดปากและตา อุ้มมาวางไว้ให้ในเคบินเรือโดยไม่บุบสลาย กระเป๋าและของใช้ส่วนตัวของหญิงสาว ถูกยกมากองไว้รวมกัน ราฟาเอลไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ไปรายงานคุณปู่ด้วย ว่าหนึ่งเดือนนี้ ฉันจะปั๊มหลานให้ท่านสมใจ อย่าให้ใครมายุ่งที่ลากุน่าเด็ดขาด ราฟาเอลสั่งการ ก่อนจะไล่ทั้งสองคนให้กลับไป เขา เข้ามาดูหญิงสาวที่คนเป็นปู่ส่งมาให้ ใบหน้าของเธองดงาม รูปร่างก็สมส่วน ผิวขาวนวลเนียนดี ที่สำคัญ ทรวงอกอวบใหญ่ แม่ให้มาจนล้น ทำให้คนมองแทบกลืนน้ำลายไม่ลงคอ แต่เขาไม่ใช่คนโรคจิต จะได้คิดทำอะไรคนไร้สติ ได้แต่ปล่อยให้เธอฟื้นขึ้นมา แล้วค่อยตกลงกัน ไลลา เธอคงคิดว่าฉันใจร้าย รังแกคนไร้ทางสู้สินะ ปากบอกว่าตกลง แต่แววตามองฉัน เหมือนมองมหาโจร ราฟาเอลพึมพำกับตัวเอง เขายอมรับว่ารูปลักษณ์ของเขามันค่อนข้างดิบเถื่อน เกิดจากการอยากประชดผู้เป็นปู่ที่มักจะเข้มงวดกับเขาและพี่ชายตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมา ปีกกล้าขาแข็ง ชายหนุ่มก็ไม่สนใจข้อบังคับต่างๆ ที่คนเป็นปู่เคยห้าม เขาใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง หารอยสัก ลงบนร่างกายของตัวเองแทบไม่มีที่ว่าง ผมก็ตัดสั้น แต่ไว้หนวดและเครา สารรูปไม่ต่างจากมหาโจร ต่างจากริคาโดคนเป็นพี่ชาย ราวกับฟ้ากับเหว ริคาโดเป็นหลานรักของคุณปู่ ทายาทคนโตของตระกูล ย่อมต้องมีบุคลิกสง่างามสูงส่ง ตัวเขาแค่หลานคนเล็ก ทายาทลำดับที่สอง ไม่จำเป็นต้องมีมาดเทียบเท่าพี่ชายก็ได้ ที่สำคัญ เขามันสายลุย ถนัดเรื่องบู๊มากกว่าบุญ ดังนั้น บุคลิกแบบนี้แหละ น่าเกรงขามที่สุดแล้ว แม่เชลยคนสวย เธอจะต้องชดใช้ความผิดแทนพี่ชายของเธอ ฉันไม่ใจอ่อนกับเธอง่ายๆหรอกนะ สิ่งที่อังเดทำไว้ มันหนักหนาสาหัส เกินกว่าจะให้อภัยได้ เลโอนิก้าต้องเสียชื่อเสียง จากการถูกนำชื่อไปใช้ในการส่งเพชรปลอม ของเดบิเลีย ผู้ค้าเพชรรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ชะลอการรับซื้อ จนกว่าจะจัดการกับคนที่ค้าเพชรปลอมได้ ความเสียหายมูลค่ามหาศาล คิดแล้วแค้นคนที่ทำลายชื่อเสียงของบริษัทของเขานัก ปู่ของเขาไม่น่าไว้ใจคนผิดเลย เขาจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ จะหาทางลากคอไอ้คนทำผิด กลับมารับโทษให้ได้ นี่ตั้งนานแล้ว ไม่รู้เลิกร้องไห้หรือยัง ราฟาเอลมองไปยังเคบินเรือ เขาปล่อยให้หญิงสาวอยู่ในนั้นร่วมครึ่งชั่วโมงแล้ว เจ้าหลอดคงไม่คิดสั้นหาเรื่องฆ่าตัวตาย เหมือนพ่อของเธอหรอกนะ นั่นก็หัวแข็งไม่ยอมทำตามคำสั่ง ตอนนี้นอนเป็นผักไม่ยอมฟื้น ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินกลับเข้าไปในเคบินอีกครั้ง เขาเปิดประตูเข้าไปโดยไม่เคาะ แล้วก็ต้องนิ่งงัน เมื่อมองเห็นหญิงสาว นั่งอยู่กับสัตว์ตัวหนึ่ง นี่เธอมีแมวด้วยเหรอ แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ราฟาเอลเดินเข้าไปโวยวายใส่ เขามองไลลากอดเจ้าเหมียวสามสีไว้ด้วยสายตาไม่ชอบใจนัก นี่นิวเป็นลูกสาวของฉัน อย่าเรียกนี่นิวว่ามัน และอย่าคิดว่าจะพรากนี่นิวไปจากฉันด้วย ฉันไม่มีทางยอม หลังจากราฟาเอลออกไปจากเคบินแล้ว หญิงสาวก็นั่งหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต แล้วก็ได้ยินเสียงเรียงหมอฮ้องเหมียวเหมียวเหมียว คุ้นหูดังขึ้น พอหันไปมองก็พบว่า กองสัมภาระมีกรงของเจ้าแมวน้อยอยู่ด้วย คนที่ลักพาตัวเธอยังอุตส่าห์หอบหิ้วข้าวของรวมถึงแมวของเธอมาให้ ไลลารีบเข้าไปเปิดกรงเอานี่นิวออกมาจากกรงแล้วกอดมันอย่างดีใจ ความทุกข์ใจก่อนหน้านั้น คล้ายจะเบาบางลงไป เมื่อมีเพื่อนร่วมทาง เวรแท้ๆได้ทั้งผู้หญิงแถมแมวมาด้วย ราฟาเอลกุมขมับ ก่อนจะหยิบมือถือ มากดโทรหาลูกสมุนทั้งสอง พออีกฝ่ายรับสาย เขาก็ตะคอกใส่ด้วยความหงุดหงิดใจ ใครใช้ให้แกเอาแมวมาด้วยวะ ท่านฟองซัวสั่งมาว่าให้พวกผมนำของทุกชิ้นของเธอมาทั้งหมด แมวก็เป็นของของเธอด้วยครับ ได้ฟังคำอธิบายแล้ว ราฟาเอลอยากจะลากคอคนพูดมาซ้อมให้น่วม ข้อหาซื่อตรงจนไร้สมอง คนของแก๊งเลโอปาสคานทำตามคำสั่งของผู้เป็นนายอย่างเคร่งครัดเสมอ แต่ก็ควรมีหัวคิดบ้างไหม นี่แมวนะ ไม่ใช่สัมภาระ ถ้าจะให้มาเอาไป เจ้าของคงไม่ยอม พวกแกสองคน ไปเอาอาหารแมว ข้าวของเครื่องใช้สำหรับแมว ส่งมาที่ลากูน่าด้วย อ้อ อย่าลืมพาสุดโต่งมาด้วยนะ ดูแลมันให้ดี มันขี้เมาเรือ ราฟาเอลไม่มีทางเลือก จำต้องปล่อยให้ไลลาพาแมวไปด้วย เขาคงจับเจ้าเหมียวโยนลงทะเลไม่ได้ และจะให้ขับเรือไปส่งมันขึ้นฝั่งก็คงไม่เข้าที เมื่อเรือใกล้ถึงลากูน่าแล้ว เธอมีสัตว์เลี้ยง เขาก็มีสัตว์เลี้ยง ไหนๆต้องอยู่ด้วยกันตั้งหนึ่งเดือน เขาก็เลยคิดว่า เอาเจ้าเหมียวสัตว์เลี้ยงของเขามาอยู่ด้วยคงจะดีกว่า จะได้ไม่เหงากันทั้งสองฝ่าย คุณยอมให้ฉันพานินิวไปด้วยแล้วใช่ไหมคะ ไลลาเอ่ยถาม หลังจากเห็นราฟาเอลกดวางสายแล้ว เธอกลัวว่าอีกฝ่ายจะใจร้าย ไม่ยอมให้เธอพานินิวไปด้วย และที่กลัวมากกว่านั้น คือกลัวว่าเขาจะจับแมวของเธอโยนทิ้งทะเล พอได้ยินเขาบอกลูกน้องว่าให้ส่งอาหารแมวมาด้วย หญิงสาวก็โล่งใจ มองอีกฝ่ายดีขึ้น ถึงหน้าตาจะดูโหดๆแต่ก็ใจดีกับสัตว์เหมือนกัน ไลลา เริ่มมองเขาในทางที่ดีขึ้น แต่ความรู้สึกดีๆไม่ทันก่อตัว อีกฝ่ายก็ทำให้มันสลายไปด้วยคำพูดว่า แมวของเธอตัวเมียใช่ไหม ฉันเห็นมันไม่มีไข่ ถึงหน้าตาจะขี้เหร่ไปสักนิด แต่ถ้าลูกชายของฉันชอบ ฉันจะให้ลูกชายของฉันผสมกับแมวของเธอ ราฟาเอลเมียงมองเจ้าเหมียวสามสีที่ไลลาอุ้ม เกิดความคิดว่า ไหนๆพ่อจะมีเมียแล้ว เจ้าลูกชายก็ควรมีเมียเหมือนกัน บ้า มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะ ฉันยอมทำตามข้อเสนอของคุณ แต่แมวของฉันไม่เกี่ยว ไลลาอยากจะกรี๊ดใส่หน้าคนพูด แค่เธอถูกบังคับให้กลายเป็นเมียเชลยของเขา ยังไม่พอ จะมาบังคับแมวของเธอให้เป็นทาสกามแมวของเขาด้วย มันจะเกินไปแล้วนะ อ้าว ไม่ได้หรือไง แมวของฉันหล่อมากนะ หล่อแบบสุดโต่งสมชื่อของมันทีเดียว แมวของเธอขี้เหร่แบบนี้ บางทีลูกชายของฉันอาจจะไม่สนก็ได้ อย่ารีบเพิ่งรีบปฏิเสธไปสิ ราฟาเอลเชื่อมั่นว่า เจ้าสุดโต่งแมวของเขา หล่อเหลาตามประสาแมว มันเป็นทายาทรุ่นที่สามของแมวที่มารดาเลี้ยงไว้ พอท่านเสียชีวิต เขากับพี่ชายต้องดูแลมันต่อ จนมันออกลูกออกหลานมาจนถึงตอนนี้ ริคาโดไม่ค่อยถูกกับแมว จึงปล่อยให้เขาดูแลพวกมันเอง เจ้าแมวที่เขารักและถือว่าเป็นลูกชาย ชื่อว่าสุดโต่ง เป็นชื่อไทยที่เขาตั้งให้มัน มารดาของเขาเป็นชาวไทย เขาจึงพอจะพูดภาษาไทยได้ และอยากตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงของท่าน ด้วยชื่อไทยๆ ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอม นี่นิวของฉันยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง ฉันไม่ยอมให้แมวของคุณมาขืนใจแมวของฉันเด็ดขาด ไรราไม่ยอมรับ เจ้าสุดโต่งของฉัน มันช่างเลือกและเป็นสุภาพบุรุษ เธอไม่เคยเจอมัน อย่ามาอคติกับแมวของฉันนะ ราฟาเอลไม่ยอมให้ลูกชายสุดที่รักถูกกล่าวหา ว่าเป็นโจรข่มขืนเด็ดขาด ไลลาจะมาคิดเอาเองไม่ได้ว่า สุดโต่งของเขาจะขืนใจแมวของเธอ เขาไม่ยอมเด็ดขาด เขาว่าเจ้าของนิสัยแบบไหน สัตว์ก็นิสัยแบบเดียวกัน ไลลายกความเชื่อส่วนตัวมากล่าวหาเขาและสัตว์เลี้ยงของเขา เจ้านาย ท่าทาง และนิสัยราวกับคนเถื่อน แมวหรือจะนิสัยดีกว่ากัน แล้วเธอคิดว่าฉันเป็นมหาโจรนักข่มขืนหรือไง ถึงได้เหมารวมว่าแมวของฉันจะเป็นไปด้วย ราฟาเอลโต้คืน ในใจเดือดปุดๆด้วยความโมโห มองคนพูด สายตาวาววับน่ากลัว เดี๋ยวเถอะ พ่อก็จะเป็นตามนั้นจริงๆเสียหรอก เขาคิดอย่างแค้นใจ ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้น สัญญากับฉันได้ไหมคะ ว่าจะไม่ขืนใจฉัน จะทำให้ฉันยอมรับในตัวคุณ และยินยอมเป็นของคุณด้วยความเต็มใจ ไลลาถือโอกาสยื่นข้อเสนอ ก็ได้ ฉันจะไม่ขืนใจเธอ จะรอให้เธอยินยอมเป็นของฉันด้วยความเต็มใจ ราฟาเอลกัดฟันพูดออกไป ไม่ยอมให้อีกฝ่ายกล่าวหาเขาได้ พอพูดไปแล้วก็มาคิดได้ว่า กำลังเสียรู้แม่ตัวแสบเข้าแล้ว จะคืนคำก็ทำไม่ได้ คนของตระกูลมาเซียโนถือคำสัตย์สัญญายิ่งชีวิต เอ่ยออกไปแล้วต้องทำให้ได้ นี่เธอ เธอมันเจ้าเล่ห์ เขาชี้หน้าเธอ ไลลาหัวเราะคิก ไม่คิดว่าราฟาเอลจะหลงกลเธอง่ายๆ หญิงสาวมองหน้าบูดบึ้งของเขา ด้วยแววตาเจือรอยขบขัน ก่อนจะลูบศีรษะเจ้าเหมียวของเธอเบาๆ รู้สึกขอบคุณมันที่ทำให้เธอถ่วงเวลาได้อีกสักพัก หมอกมืดดำที่ปกคลุมหัวใจ เบาบางลงไป เธอหวังว่าพี่ชายของเธอจะหาทางช่วยเหลือเธอให้หลุดพ้นจากราฟาเอลได้ทันเวลา ในตอนนี้ราฟาเอลได้เสียรู้ไลลาเข้าแล้ว ถูกหญิงสาวใช้ความเจ้าเล่ห์หลอกให้เขาสัญญา แบบนี้จะมีโอกาสได้แอ้มสาวเมื่อไหร่ โปรดติดตามในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้า
เปิดจอง นิยายเรื่อง มาเฟียและเมียเชลย ในราคาเล่มละ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่งฟรี พิเศษ สั่งจองพร้อมเรื่องมาเฟียและเมียอุ้มบุญ ในราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เปิดจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี รวิยดาบุ๊ก